สาธุชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาจำนวนทั้งสิ้นกว่า 2,000 คน ได้ร่วมพิธีตักบาตรมิตรภาพไทยเมียนมา โดยมีคณะสงฆ์นะครับ 105 รูปเป็นเนื้อนาบุญ พร้อมทั้งได้สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และเข้าสู่พิธีเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ วัดพระธรรมกายประเทศไทยครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา สาธุชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาจำนวนทั้งสิ้นกว่า 2,000 คน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีตักบาตรมิตรภาพไทยเมียนมาจำนวน 105 รูป ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีประเทศไทย โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออนุรุทธเถโร เลขาธิการองค์กรยุวพุทธสงฆ์โลก เป็นเนื้อนาบุญ พร้อมทั้งคณะสงฆ์นะครับที่ได้ความเมตตาจำนวนทั้งสิ้น 105 รูปจากวัดพระธรรมกายด้วย ภายในงานนะครับชาวเมียนมาได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมทั้งรวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล สั่งสมความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นทั้งกายวาจาและใจ ซึ่งระหว่างประกอบพิธีกรรมงานบุญนะครับ ทุกท่านก็ได้แสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยร่วมประกอบบุญญกริยาด้วยความสงบ รักษาไว้ซึ่งธรรมเนียมปฏิบัติของชาวพุทธ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันนะครับปฏิบัติธรรม เพื่อเตรียมความพร้อมของใจ ให้เป็นภาชนะในการรองรับกุศล จากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์คือพระครูสมุจรินทร์รัตนวันโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย น้อมใจนะครับให้บังเกิดขึ้นด้วยความปลื้มปีติใจในการสั่งสมมหาทานบารมีในครั้งนี้ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ซึ่งการตักบาตรพระในครั้งนี้ ถือเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวเมียนมาและชาวไทย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ชาวพุทธทั่วโลก ได้ตระหนักถึงพระคุณอันไม่มีประมาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณูปการของพระพุทธศาสนา ที่จะเป็นแสงสว่างนำทางให้พุทธศาสนิกชน ได้เข้าถึงเป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ และก็สร้างบารมีครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้มีโอกาสร่วมกันเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ด้วยนะครับ บรรยากาศในวันนั้นก็นำมาซึ่งความอบอุ่นใจ ปีติใจและก็ปราโมทย์ใจ ให้แก่เพื่อนพี่น้องยอดนักสร้างบารมีที่เป็นพุทธศาสนิกชนจากชาวเมียนมา ได้เดินทางมายังประเทศไทย โดยชาวเมียนมานะครับหลายท่านนะครับแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่ในประเทศไทย ก็ก่อให้เกิดความปลื้มปิติใจที่ได้ร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ โดยประเทศเมียนมานะครับสาธุชนแล้วก็พุทธศาสนิกชนที่นั่นจะมีความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากทีเดียว อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ผู้ที่ได้มีโอกาสร่วมกันเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ความพร้อมเพรียงของชาวพุทธบริษัทนะครับ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์สุขต่อพระพุทธศาสนาด้วยนั่นเองครับ